โปรตีนก่อโรคถ้าขาดสิ่งนี้ JaJah PharmaTalk คุยโรคยากให้เป็นเรื่องง่าย อาหารประเภทโปรตีนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์หรือว่าเป็นไข่อะไรพวกนี้นะคะ มันจะมีกรดอะมิโนบางตัวที่ถ้าเรากินแบบไม่รู้อะค่ะ มันจะทำให้ก่อโรคได้ก็คือตัวกรดอะมิโนที่ชื่อว่าคาร์นิทีนหรือว่าตัวโคลีนอะนะคะ ซึ่งสองตัวนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเรารับประทานเข้าไป ซึ่งมันมีอยู่ในเนื้อสัตว์ทุกอย่างโปรตีนที่เรากินอยู่แล้วอะนะคะ คราวนี้พอเรากินเข้าไป สิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าสมมุติว่าในลำไส้ของเราอะค่ะ มันดันมีจุลินทรีย์หรือแบคทีเรียที่มันก่อโรคอยู่อะค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะเปลี่ยนไอ้เจ้าคาร์นิทีนกับโคลีนตัวนี้ค่ะ ไปเป็นสารอีกตัวที่ชื่อว่า ที เอ็ม เอ หรือ ที เอ็ม เอ โอ นะคะ ตัวเนี้ยมันจะทำให้ก่อเป็นโรคเรื้อรังกับเราได้แบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นคือไอ้เรื่องพวกนี้ค่ะ เป็นสิ่งที่เราต้องรู้ ไอ้โรค เอ็น ซี ดี ที่เรากลัวนักกลัวหนา แต่ถ้าเราดันไปตกม้าตายด้วยการที่เราปล่อยให้มีเจ้าแบคทีเรียก่อโรคในลำไส้เราเยอะๆอะค่ะ มันก็จะทำให้เราอุตส่าห์กินโปรตีนแต่เราดันได้ผลลัพธ์ที่แย่ค่ะ แล้วคำถามคือ แล้วเราจะทำยังไงล่ะ ให้ไอ้ตัวเนี้ยค่ะ มันไม่มีแบคทีเรียก่อโรค ตัวที่จะเข้ามาแก้ไขมันนะคะ ก็คือตัวโปรไบโอติกหรือจุลินทรีย์ดี เพราะการที่เรามีจุลินทรีย์ดีอะค่ะ ในร่างกายเราเยอะๆอะค่ะ มันสามารถไปสู้กันเองกับไอ้เจ้าตัวจุลินทรีย์ก่อโรคที่มันจะทำร้ายร่างกายเราอย่างที่บอกไปอะค่ะ เพราะฉะนั้นคือเราอะค่ะต้องกินโปรไบโอติกให้ได้ในทุกๆวัน แล้วก็อย่าลืมเติมพรีไบโอติกที่เป็นอาหารให้กับตัวจุลินทรีย์ดีของเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคือแค่นี้แหละค่ะ การกินโปรตีนของเราก็จะเป็นการกินโปรตีนที่ทำให้เกิดประโยชน์กับร่างกายแล้วค่ะ เคล็ดลับดีๆแบบนี้ค่ะ อยู่ในช่องจ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์กกดติดตามเอาไว้นะคะ จ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์กอยากให้คนไทยทั้งประเทศมีสุขภาพดีค่ะ